สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สาวออฟฟิศตาคมผมยาวหุ่นนางแบบ ชื่อหญิง อายุ 20 กำลังง่วนอยู่กับการเก็บของจากห้องทำงานของเธอ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เธอจะได้ทำงานที่นี่ เนื่องจากที่ทำงานของเธอที่อยู่ในกรุงเทพได้ปิดกิจการลง เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด ทำให้สาวออฟฟิศ วัย 20 ที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้แค่ปีเดียว ต้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด พอหญิงเก็บของเสร็จแล้ว เธอก็รีบบึ่งรถกลับต่างจังหวัดทันที บ้านของพ่อและแม่ของเธอที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่ที่จังหวัดสุพรรณ พอเธอกลับมาถึงบ้าน เจ้าดุกดิกสุนัขตัวโปรดของเธอ ก็รีบออกมารับเธอทันที อ้าวว่าไงเจ้าดุกดิก ไม่เจอกันนานเลยนะแกนี่ ดูสิ อ้วนเป็นหมูเลยนะ ตกลงแกเป็นหมาหรือหมูกันแน่เนี่ย แล้วเจ้าดุกดิกก็ส่งเสียงเห่าบ้งบ้ง เพราะมันดีใจ ที่ได้มาเจอกับเจ้าของของมัน จากนั้นหญิง ก็เดินไปหาพ่อและแม่ของเธอที่อยู่ในสวน พ่อแม่ของเธอ ทำสวนแตงในเนื้อที่ประมาณ 50-60 ไร่ได้ วันนี้เป็นวันที่พ่อแม่ของเธอกำลังเก็บผลผลิต แตงโมลูกหวาน ออกไปส่งขายที่ตลาด พอแม่ของเธอ หันมาเห็นลูกสาว ก็รีบเดินเข้ามาหา อ้าวหญิง กลับมาบ้านทำไมไม่มาบอกแม่ก่อนล่ะ แม่จะได้ทำอาหารไว้รอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ คราวนี้หญิงกลับมาอยู่ยาวเลยค่ะ เพราะที่ทำงานของหญิงเขาปิดกิจการเพราะโรคระบาดนะคะ ไม่เป็นไรหรอกลูก กลับมาอยู่บ้านเราก็ได้ บ้านเราก็มีงานให้ทำต้องเยอะแยะ แล้วหญิงก็เข้าไปกอดแม่ ค่ะแม่ หนูจะกลับมาเป็นสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณค่ะ แล้วแม่ก็ลูบหัวลูกสาว แล้วสายตาของหญิงก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มร่างใหญ่ ผิวเข้มตาคม แม่ นั่นใครคะ อ๋อ เนี่ยคนงานคนใหม่ แม่เพิ่งรับเข้ามาทำงานเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ชื่อเจ้าบอยอะ มาจากทางอีสานใต้นู่นแหละ เหรอคะแม่ เจ้าบอยมันขยันนะ แถมนิสัยดีไม่กินเหล้าอีกต่างหาก แล้วเจ้าบอยก็หันมองมาทางหญิง แล้วก็ส่งยิ้มมาให้ จนหญิงถึงกับหน้าแดง ใจเต้นรัวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็ส่งยิ้มเขินๆไปให้กับเจ้าบอย แต่พอเห็นเจ้าบอยที่ใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น กำลังยกเข่ง แบกลูกแตงโมขึ้นหลังรถกระบะ ด้วยเหงื่อที่โทรมกาย มันกลับทำให้เธอรู้สึก อยากทำความรู้จักกับเจ้าบอยให้มากขึ้น แล้วพ่อของหญิง กับเจ้าบอยก็เดินเข้ามาหาหญิง อ้าวหญิง เข้าไปยืนคุยกันในร่มดีกว่า มายืนคุยกันกลางแดดแบบนี้เดี๋ยวก็ไม่สบายเอาหรอก หลังจากนั้น พ่อกับแม่ของหญิงแล้วก็เจ้าบอย ก็ไปยืนคุยกันอยู่ที่โคนต้นไม้ หญิงเย็นนี้พ่อมีธุระ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะเข้าไปในเมือง เย็นเนี้ย พ่อฝากหญิง ให้พาเจ้าบอยขับรถไปที่ร้านผลไม้ในเมืองหน่อยได้ไหมอะพ่อขึ้นแตงโมไว้เต็มรถแล้ว ได้ครับพ่อ พ่อไปทำธุระเถอะค่ะ ทางเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวหญิงจะพาเจ้าบอย ไปร้านผลไม้เองค่ะ แล้วเจ้าบอยก็หันมายิ้มให้กับหนู พ่อก็หันไปบอกกับเจ้าบอย บอย เดี๋ยวแกขับรถไปลงแตงโมที่ลานในเมืองนะ อย่าให้หญิงนั่งไปด้วย แล้วขับรถดีๆอย่าขับเร็วล่ะ ครับ เชื่อมือผมเถอะครับ แล้วพอตอนเย็น หนูกับเจ้าบอย ก็นั่งรถไปด้วยกัน ตอนที่อยู่มือรถกระบะ หนูก็ชวนเจ้าบอยคุย บอย นี่นายอายุเท่าไหร่อ่ะ ผม22แล้วครับ มีหน้าหน้ายังเด็กอยู่เลย เป็นรุ่นพี่ฉันแค่ไม่กี่ปีเอง แล้วนายมาทำงานไกลๆแบบเนี้ย ไม่คิดถึงแฟนบ้างเหรอ ผมยังไม่มีแฟนเลยครับคุณหญิง จริงเหรอต่อรอแบบนี้ ยังไม่มีแฟน หรือว่านายจะเป็นเกย์ฮะ เปล่านะครับคุณหญิง ผมอะผู้ชายทั้งแท่งนะครับ แน่ใจเหรอ ว่านายอะผู้ชายทั้งแท่งอะแน่ใจสิครับคุณหญิง ถ้าไม่เชื่อ คุณหญิงลองให้ผมเอาใจคุณหญิงก็ได้นะครับ คุณหญิงจะได้รู้ว่าผู้ชายทั้งแท่งอ่ะเขาเอาใจผู้หญิงแบบไหน บ้า นายนี่พูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วหนูก็เขินจนหน้าแดงไปหมดเลยค่ะ ไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย อยู่ๆจะมาเอาใจหนูได้ไง หนูคิดในใจ จะว่าไปเจ้าบอยนี่ก็ร้ายนะคะคารมดีไม่เบา แค่หนูอยู่ใกล้แค่แป๊บเดียว หนูยังแอบชอบเจ้าบอยขึ้นมา แล้วพอถึงร้านผลไม้ในเมือง หนูก็ลงจากรถ แล้วเจ้าบอยก็ลงแตงโมที่อยู่บนหลังรถกระบะ หนูมองดูเจ้าบอยลงแตงโม แล้วหนูก็ต้องแอบลอบกลืนน้ำลายลงคอ เพราะกล้ามของเจ้าบอยมันเป็นมัดๆเลยค่ะ แถมเหงื่อเจ้าบอยยังท่วมตัวด้วยเวลาลงแตงโม มันดูเซ็กซี่ขยี้ใจยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้หนูใจสั่นไปหมดแล้ว ขณะที่หนูกำลังเคลิบเคลิ้มอยู่นั้น ก็มีเสียงจิกโกสองคนแซวหนูขึ้นมา เฮ้ย เอ็งดูนี่สิ น่ากินจังเลยว่ะ แล้วเพื่อนของจิกโกก็พูดขึ้นมา เออว่ะ ถ้าข้าได้กินบักแตงโม ของน้องสาวคนนี้ข้าจะกินคำโตๆเลย หนูก็หันไปมอง แล้วเจ้าจิกโกสองคนมันก็เดินตรงเข้ามาหาหนู ว่าไงจ๊ะน้องสาว เอาแตงโมมาลงเหรอ ขอพวกพี่กินสักลูกได้มะ แตงโมน้องอ่ะ ลูกใหญ่น่ากินจังเลย หนูก็รีบเดินหนี เจ้าจิโกะสองคนมันก็เดินตามหนูมาอีก หนูก็เดินไปที่ท้ายรถ ที่เจ้าบอยกำลังลงแตงโมอยู่ จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะน้องสาว ขอพี่กินแตงโมคำใหญ่ๆ สักคำไม่ได้เหรอ แล้วเจ้าจิโกะสองคน มันก็เอื้อมมือมาจับแขนหนู พอเจ้าบอยเห็น เจ้าบอยก็รีบวางแตงโมแล้วก็ลงมาช่วยหนู ผลักเจ้าจิโกะสองคนออกไป คราวนี้จิโกะสองคน มันก็เข้ามาลุมเจ้าบอย แต่เจ้าบอยร่างใหญ่กำยำ จัดการเจ้าจิโกะสองคน จนลงไปหมอบกองกับพื้น แล้วเจ้าบอยก็เอาแตงโมยัดปากเจ้าจิโกะสองคน จนมันหมดสภาพไปเลย เจ้าบอยปกป้องหนู ยิ่งทำให้หนู รู้สึกแอบชอบเจ้าบอยมากขึ้น แล้วเจ้าบอยก็เดินมาหาหนู ไม่เป็นอะไรแล้วนะครับคุณหญิง ฉันไม่เป็นไรแล้วแหละ เก่งจังเลยนะนายเนี่ย ถ้าใครได้เป็นแฟนน่ะ คงจะโชคดีนะ พอหนูพูดแค่นี้แหละค่ะ เจ้าบอยถึงกับยิ้มหน้าบาน แล้วหน้าเจ้าบอยก็แดงไปหมดเลยค่ะ ดูๆแล้วมีเสน่ห์น่ารักดี หลังจากวันนั้นหนูกับเจ้าบอยเราสองคนก็สนิทกันอย่างรวดเร็ว เวลาหนูทำงานในสวน เจ้าบอยก็มักจะมาช่วยหนูทำงาน วันนี้หนูกำลังเอากล้าแตงโมมาปลูก แต่หนูก็ปลูกไม่เป็น เจ้าบอยเลยมาสอนหนูปลูกกล้าแตงโม นี่ครับคุณหญิง ต้องค่อยๆแกะถุงออก แล้วก็เอาต้นกล้าหย่อนลงไปในหลุมแล้วก็กลบแบบนี้นะคะ เจ้าบอยนั่งอยู่ด้านหลังหนู โดยให้หนูอยู่ด้านหน้า แล้วเจ้าบอยก็เอื้อมมือมาจับมือของหนู ค่อยๆหย่อนต้นกล้าลงไปในหลุม ตอนนี้หนูเหมือนตกอยู่ในอ้อมกอดของเจ้าบอยเลยค่ะ แขนของเจ้าบอย กับกล้ามของเจ้าบอย มันทำให้หนูใจเต้นระรัว แถมตัวยังร้อนเผาขึ้นมาอีกด้วย แล้วพอหนูปลูกกล้าแตงโมจนเสร็จ ตอนเย็นหนูก็ไปเล่นน้ำในคลอง ซึ่งอยู่หลังบ้าน หนูลงไปเล่นน้ำแล้วก็อาบน้ำให้หายจากความเหน็ดเหนื่อยที่ทำงานมาทั้งวัน แล้วสายตาของหนูก็เหลือบไปเห็นเจ้าบอย ยืนอยู่หลังต้นไม้ เจ้าบอยมันยืนหัวโด แอบดูหนูเล่นน้ำอยู่ค่ะ จนหนูร้องบอกเจ้าบอย นี่นาย ออกมาเลย ฉันเห็นหัวโดของนายแล้วนะ มาแอบดูฉันเล่นน้ำแบบนี้ เดี๋ยวก็ฟ้องพ่อซะหรอก เจ้าบอยก็บอก เปล่านะครับคุณหญิง ผมแค่เดินผ่านมาเฉยๆนะครับ นายแน่ใจนะ ฉันเห็นนายอะ ยืนหัวโด จ้องมองฉันเล่นน้ำอยู่เนี่ย อยากเล่นน้ำด้วยกันไหมล่ะ อยากเล่นก็ลงมาสิ พอเจ้าบอยได้ยินแค่นี้แหละ ถึงกระดีใจหน้าบาน รีบกระโดดลงมาเล่นน้ำกับหนูทันทีเลยค่ะ แล้วเราสองคนก็เล่นน้ำ หยอกล้อเล่นกัน อย่างกับเป็นแฟนกันเลยค่ะ การใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชนบทแบบนี้ มันก็ทำให้หนูมีความสุขดีนะคะ แล้วอยู่ๆ เจ้าบอยก็เข้ามากอดหนูจากทางด้านหลังเฉยเลยค่ะ แล้วก็ซิบที่ข้างหูของหนูเบาๆ คุณหญิงครับ ผมชอบคุณนะครับ ผมอยากเอาใจคุณจังเลยครับ หนูก็หันไปมองหน้าเจ้าบอย เจ้าบอยก็จ้องตาหนู ซึ่งสายตาของหนู มันก็คงจะปิดบังเจ้าบอยไม่ได้ ว่าหนูก็มีใจให้กับเจ้าบอย อยากเอาใจฉันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วหนูก็แกล้งเจ้าบอย จะให้นายเอาใจฉันดีไหมนะ หรือว่าไม่ให้เอาใจดีนะ แล้วจะให้นายเป็นแฟนฉันดีไหมเนี่ย เอ๊ะ หรือจะไม่ให้เป็นดีนะ แล้วยังไม่ทันที่หนูจะได้พูดอะไรต่อ เจ้าบอยก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้หนู แล้วก็จูบหนูทันทีเลยค่ะ มันทำให้หนูถึงกับรับรู้ได้ทันที ว่าผู้ชายคนนี้แหละ ที่หนูต้องการ เจ้าบอย คงไม่ต้องการคำตอบใดๆจากหนูอีกแล้ว เพราะตอนนี้หนูได้ตอบเจ้าบอยด้วยการสื่อสารด้วยทางอื่น โดยไม่ต้องใช้คำพูด หลังจากนั้นพอหนูกับเจ้าบอยจูบกันเสร็จ หนูก็รีบขึ้นจากคลองแล้วก็รีบวิ่งเข้าบ้านด้วยความอาย พอตอนหัวค่ำหนูก็ได้ยินเสียงคนเป่าขลุ่ยดังขึ้นมา เสียงขลุ่ยมันไพเราะมากเลยค่ะ หนูก็เลยเดินออกไปตามเสียงนั้น ปรากฏว่าเป็นเจ้าบอยกำลังมาเป่าขลุ่ยอยู่ที่กองฟาง ใต้แสงจันทร์ หนูก็ลงไปนั่งข้างๆกับเจ้าบอย แล้วเจ้าบอยก็พูดกับหนู คุณหญิงครับ ผมขอเอาใจคุณด้วยการสอนคุณเป่าขลุ่ยนะครับ นายจะสอนฉันเป่าขลุ่ยเหรอ ครับ คุณหญิงอยากเป่าขลุ่ยหรือเปล่าล่ะครับ แล้วเจ้าบอยก็เอาขลุ่ยของเจ้าบอยมาให้หนูดู พอหนูเห็นขลุ่ยของเจ้าบอยแค่นั้นแหละค่ะ หนูถึงกับตาลุกวาวเลยค่ะ บอย ฉันอยากเป่าขลุ่ยอ่ะ นายช่วยสอนฉันเป่าขลุ่ยด้วยนะ ครับ คุณหญิง แล้วเจ้าบอยก็ค่อยๆสอนหนูเป่าขลุ่ยค่ะ ขลุ่ยของเจ้าบอย มันพอดีปากของหนูเลยค่ะ แล้วหนูก็หัดเป่าขลุ่ย จนเจ้าบอยชมหนูใหญ่เลยค่ะ คุณหญิงครับ คุณหญิงเป่าขลุ่ยเก่งจังเลยนะครับ จริงเหรอพี่บอย ตอนนี้หนูไม่เรียกบอยว่าเจ้าบอยแล้วค่ะ หนูเปลี่ยนจากเจ้าบอยเป็นพี่บอยแล้วค่ะ จริงสิครับคุณหญิง คุณหญิงเป่าขลุ่ยเก่งจังเลย เป่าเพราะมากเลยครับ ผมชอบชอบ อย่าเพิ่งหยุดเป่านะครับ แล้วหนู ก็เป่าขลุ่ยต่อใหญ่เลยค่ะ พอหนูเป่าขลุ่ยเสร็จแล้ว อยู่ๆก็มีลมแรง แล้วเมฆฝนก็ตั้งเค้าทะมึนมา แล้วฝนก็ได้ตกลงมาห่าใหญ่ จนหนูกับพี่บอยต้องเข้าไปหลบฝนในกระท่อมของพี่บอย ที่พ่อหนูสร้างเอาไว้ให้พี่บอยพักอาศัย พอหนูเข้าไปอยู่ในกระท่อมกับพี่บอยได้แค่นั้นแหละค่ะ หนูก็หนาวมาก แถมเสื้อผ้าของหนูยังเปียกฝนไปหมดอีกด้วย พี่บอยก็เลยเข้ามากอดหนู แล้วเราสองคนก็มองตากัน หลังจากนั้นหนูกับพี่บอย เราก็ไม่ได้พูดอะไรกันอีก นอกจากเสียงหัวใจของเราสองคน ที่เต้นระรัวแทบจะหลุดออกมาจากหน้าอก แล้วพี่บอยกับหนู เราก็ทำตามเสียงหัวใจที่เรียกร้อง เราสองคนชูวีดูวับกัน ให้สมกับความรักของเราสองคนที่มีให้กัน และตอนนี้พี่บอยก็ไม่เรียกหนูว่าคุณหญิงแล้วนะคะ พี่บอยพร่ำเรียกหนูว่าน้องหญิงน้องหญิงคืนนั้นทั้งคืน พี่บอยเรียกหนูว่าน้องหญิง ไม่รู้ต้องกี่รอบค่ะ หลังจากนั้นหนูก็มักจะแอบย่องมาหาพี่บอย ตอนกลางดึกอยู่บ่อยๆ ในกระท่อมน้อยๆปลายไร่ มันทำให้หนูมีความสุข มากกว่าอยู่ในเวียงวังทองอีกนะคะ แต่หนูก็มีความสุขอยู่ในกระท่อมน้อยๆ ได้ไม่นานหรอกค่ะ พ่อและแม่ของหนูก็เกิดผิดสังเกตว่าหนูชอบออกไปไหนตอนกลางคืน และพ่อและแม่ของหนูก็จับได้จนพ่อของหนูโกรธมาก ตอนแรกพ่อของหนูเผากระท่อม แล้วก็ไล่เจ้าบอยออกจากงานให้กลับบ้านไป แต่พอพ่อแม่ของหนูเห็นหนูซึมเศร้าลง พ่อแม่ของหนูก็เปลี่ยนใจให้หนูได้แต่งงานกับเจ้าบอย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ต้องขอบคุณพ่อและแม่ของหนู ที่ยกโทษให้หนูและเข้าใจหนู และพี่บอยก็ไม่ได้ทำให้ครอบครัวของหนูผิดหวังเลยค่ะ ช่วยงานพ่อและแม่ของหนูเป็นอย่างดี จนตอนนี้หนูมีเจ้าตัวเล็กเป็นพยานรัก และจากสวนแตง 50-60 ไร่ ตอนนี้ก็ได้ขยายไปเป็นร้อยๆไร่แล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ